อนวงแหวนยังไม่ล้อมดาวพระเสาร์เนี่ยภาษาสากลของมนุษยชาติเนี่ยคือศิลปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาคิดว่าเป็นไทยหรือไม่เป็นไทยแต่ประการใด แต่ผมเป็นร่วมสมัย เพียงแต่ว่าผมเกิดเติบโตแล้วผม ดื่มกินอุทกธาราหรือผมเอิบเปรมไปด้วย สุนทรียารมณ์ของความเป็นตะวันออก แล้วผมนำความเป็นตะวันออกของผมเนี่ยออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ว่าผมเป็นเอกราชนะ ผมเป็นผู้บรรลุนิติภาวะนะ ผมไม่ทำแบบฝรั่งนะ ขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบ เก็บเศษคนโบราณเชี่ยวชาญลอกตำรานะ ผมสร้างสรรค์ ผมหายใจ ผมคือปัจจุบัน ผมไม่ใช่เมื่อวานนี้ ผมก็ไม่ใช่พรุ่งนี้ ผมเป็นวันนี้ ผมเป็นเดี๋ยวนี้ ของเมืองไทยและของมนุษยชาติและของโลก ตอนผมเล็กๆนะผมจะไม่กลับมาเมืองไทยแล้วตอนที่ผมเรียนอยู่ ผมเจออาจารย์คึกฤทธิ์แล้วบอกว่า คุณจะกลับบ้านไหมผมผมยังไม่กลับอะครับ ผมจะอยู่ที่นี่เลยอะไรเงี้ยอาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่า หมาดีมันไม่ไกลมันไม่ไปไกลเจ้าของหรอกอะไรเงี้ย แล้วผมก็นึกแย้งในใจหนึ่งผมไม่ใช่หมาสองผมไม่มีเจ้าของอะไรเงี้ยแต่พอผมโตขึ้นมาแล้วผมถึงรู้ว่า เจ้าของของผมนั่นนะคือประเทศไทย แล้วผมเนี่ยเป็นหมาที่ดีแล้วผมกลับมาบ้าน เพราะว่าผมรู้ว่า ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนั่นคือวัฒนธรรมของผม คือศาสนาของผม คือประเทศชาติของผม คือในหลวงของผม คือแผ่นดินของผม